กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับอควาเรียมส่วนตัวของผมนะครับ เพิ่งทำระบบกรอง overflow เสร็จ ได้เข้าวันที่สามนะครับ พอดีว่าผมเห็นไข่ปลาทองอยู่ที่ต้นไม้ด้านหลังตู้ของผมนะครับ สามสี่ ฟอง ก็เลยนึกถึงการเพาะพันธุ์ปลาทองขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพาะพันธุ์นะครับ โดยใช้ตัวสีดำนี้นะครับฮอลันดาสีดำ ดำล้วนเลยนะครับ ผสมกับฮอลันดาตัวนี้นะครับ สีขาว เอ่อ หลังสีแดง นี่ครับ ไข่น่าจะเยอะอยู่นะครับ ดูหน้าน้อนนะครับ น้อนก็คือแบบพ่อจะเอาหนูไปผสมพันธุ์ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ผมเอามาเช็คเพศดูแล้ว เป็นตัวผู้ ส่วนตัวสีขาวตัวนี้ก็คือตัวเมียครับ ลองรีดไข่ดูไข่ออกมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์ที่สำหรับเพาะกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเชือกฟางนะครับ ที่ไว้เชียร์ลีดเดอร์นะครับ ผมได้ดูตัวอย่างจากช่องอื่นนะครับ ที่เขาลงคลิปการเพาะปลาทอง ผมก็เลยลองทำนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะเริ่มเพาะปลาทองนะฮะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ ผมก็ใช้อิฐ หินอิฐหรืออะไรก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือผมจะตัดความยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัด หรือขึ้นอยู่กับความสูงของตู้ของน้ำที่เราจะเพาะด้วยนะครับ แล้วก็เอามาผูกให้เป็นพวงกันอย่างนี้ แล้วก็จับขี้ขี้ขี้ออกนะครับ ตามคลิปเลยครับผม ขี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกอัน เราจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ให้ดีก็คือเยอะนิดนึงครับ ปลาจะได้เข้าไปสลัดไข่ได้ติดเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ส้อมนะครับ หลังจากที่เราขี้เสร็จแล้วใช้ส้อมลูดลูดลูดนะครับ มันก็จะเป็นผู้เป็นพวงที่มันเล็กลงเส้นเล็กลงนะครับ แหวกไปเรื่อยๆครับ แหวกไปเรื่อยๆ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาอิฐเศษอิฐที่แตกแล้วนะครับ ก็เอามาผูกกับผู้เอาไว้นะครับ เพื่อถ่วงให้มันจมลงไปในน้ำ ต่อไปก็เป็นการเตรียมน้ำนะครับ เปิดน้ำสะอาดนะครับ น้ำใหม่ จากการศึกษาข้อมูลมาก็คือน้ำใหม่จะทำให้ปลาไล่กันดีนะครับ เอาน้ำใหม่พักให้คลอรีนระเหยสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ผมก็เปิดออกซิเจนอัดไว้ แล้วก็เอาผู้ที่ทำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ เอาลงไปลองเทสดู นะครับ ออกซิเจนนี่คือต้องมีนะครับ ผมก็ช่วยให้คลอรีนมันระเหยเร็วขึ้น ให้มันหมดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปจับปลากันนะครับ อยู่ชั้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นปลาทองที่ผมเลี้ยงมาทั้งหมดนะครับ ผมเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟเห็นไหมครับ อันนี้หลายคนบอกว่าเลี้ยงรวมไม่ได้นะครับ แต่ผมอยากลองดูก็คือเลี้ยงได้ ผมเลี้ยงกันมานานแล้วนะครับ ไม่มีกัด ไม่มีทำร้ายกันนะครับ หกโมง หกโมงเย็นของวันนี้ผมก็จะเอาปลา ไปลงตู้เพาะที่ผมทำไว้นะครับ ปลาจะเริ่มผสมพันธุ์ก็คือช่วง ตีสามตีสี่นะครับ ช่วงเช้าเลยนะครับ เราต้องเอาปลาเข้าตู้ เพาะ ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จะดีที่สุด เดี๋ยวเราก็มาเอาปลานะครับ ผมก็จะเอาปลาของผมนี่ ออกมา ใช้ข้าวหลามที่เมียซื้อมานะครับ ยังไม่ได้กินเลยนะครับ ค้ำไว้ เคาะ เคาะเรียกปลาแป๊บหนึ่ง มานี่มาลูกมาลูกมาลูกมา เตรียมตัวผสมพันธุ์ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ เป็นตัวผู้ที่ผมจะเอาไปผสม ฮอดำปีเลย ตัวเมียไปแอบอยู่นู่นนะครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ต้องเคาะเรียกเรื่อยๆครับ ปลาผมคือเคาะเรียกปุ๊บมาทันทีครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับ ไข่ก็ออกมาแล้วผมลองรีดดู พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ไป สองตัวเราไปผสมพันธุ์กัน นี่นะครับ น้ำที่ผมพักไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาปลาลง ช่วงนี้เป็นช่วงหกโมงพอดี ลงไป หัววุ้นนะครับ วุ้นขึ้นเยอะเลย แต่ท้องป่องมาก ไข่เยอะ ค่อนข้างเยอะน่าดูครับ ลงไปแล้วลูก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนช่วงเช้ามืดแล้วกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม